สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้ช่อง Phidlok พามาดู จะพาท่านมาดู งูกลายเป็นหินครับ ตามมาดูกันเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
แม่น้ำเข็กน้อย
แม่น้ำเข็กน้อยเมื่อนี้
เดี๋ยวเราก็จะเดินมีรถ
ผู้คนมากันหลายเลยครับมัน มี
เดิน
หัวงู ใหญ่อยู่ข้างแม่น้ำ
นี่ที่เรากำลังเดินอยู่บนสะพานนะ แล้วก็มีรถ
นี่เขากำลังเดินอยู่บนสะพานครับข้างล่างคือแม่น้ำเข็กน้อย
เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง ก็มีรถจอดหลายคันเลย มาจากพิษณุโลกขอนแก่น
ผู้คนมา
ขอนแก่น
ไกลๆกันมีครับจากขอนแก่น
นี่เรามาเช้าหน่อยเนาะ ก็เลยมาไม่อาจจะยังไม่ค่อยมีรถในเชียงใหม่นะ
ใครสนใจจะมา เที่ยวมาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หัวงูใหญ่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ก็มาได้นะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เชียงใหม่มา
นี่ครับแม่น้ำแต่ช่วงนี้น้ำลดลงแล้วครับ
ถือว่าเราโชคดีมาน้ำลดลง มีคนเดินอยู่ข้างล่างนู้นเดินไปแล้ว
คนยางไปเต็มเลยครับนุ่น
มีคนเดินไปเยอะเลย
ยางตามแม่น้ำไปแล้วครับ ผู้ใดอยากสายมู เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มาได้นะครับ คนสมหวังไปก็หลายคนแล้ว
มีขายตรงไหนก็ในดอกไม้ ธูปเทียน เขาบอกมีดอกไม้ธูปเทียนขายด้วย
มีตรงไหนนะ
ข้างล่างนี้ เนี่ยลงช่องตรงนี้ในช่องนั้นพอต่อตรงสะพานพอดีมีดอกไม้
มองลงอยู่ข้าง คอสะพานครับ
มีดอกไม้ขายไหม
มองยางมองลงอยู่แถวนี้
ดอกไม้มีนะไอ้โครองเท้าเพิ่งมาเนี่ย ทางลงจะเป็นช่องเล็กๆโอ้โห ทางลงชันเหมือนกันนะเนี่ย
เดินก็ระวังกันนะครับ
ทางลงชันนะ
มองนี่มันอาจจะมืนขลาบได้
ช่องเล็กๆนะ
เรื่องอะไรไปไหน ทางเดินไปนู่นเลยครับ
ครับ ตามให้ไปเรื่อย
หัวงูใหญ่นะ
อ๋อ
อีกไกลไหมประมาณ
โลกว่า
โลกกว่า เดินตามนี่มัน
แล้วเราข้ามไป
ใส่รองเท้าอย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ได้
ครับ
แล้ว
แต่ผมพามันจะได้เห็นชัดอยู่แต่ว่ามัน
ลำบากเนาะ
ลำบาก
ไป
มีนะ
เดี๋ยวซื้อดอกไม้ก็ต้องหน่อย ไปจุด แล้วเป็นทางลงเล็กๆมันบอกเขาเลยนะ ค่อยๆลงค่อยๆเดินไปไม่ต้องรีบมองก็จะเดินสะดวก เรามาถือว่าน้ำลงพอดีเนาะ
มีร้านค้าร้านขายของกินเยอะแยะเลยครับ
อันนี้ไงนี่ไกด์ออกช่องนี่
เนี่ย
ที่เขาถาม
เพราะฝั่งโน้นเลยเป็นฝั่งที่เป็นหิน แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งตรงข้ามที่เรามองดูเห็นแล้วแบบ
เออ
เห็นรูปเป็นร่างแต่ถ้าไปฝั่งโน้นเนี่ยมันก็เห็นแค่ส่วนหัวที่เป็นหินอ่ะ
ใช่ ให้เขาตามไปเอา <laughs> อันนี้มีข้าวเหนียวดำ อาจารย์จะซื้อไปฉันที่บ้านที่วัด <laughs> กลับสะพานนะอาจารย์ ว่าเดี๋ยวจะเป็นข้างลง ทีละคนทีละคน นี่ก็คือ
โอ้โชคดีมากเลยเนี่ยแสดงว่า
ทางเดินทางยางขึ้นมาแบบนี้ด้วยครับ
สะดวกสบายเนาะช่วงฝน
ก็
ไม่ตก
ทางก็พอเดินดีครับชาวบ้าน เดิน หาของป่าแถวนี้นะ
เป็นทางธรรมชาติ
เป็นทางยางธรรมชาติทางเดินเลาะแม่น้ำเข็กน้อย
ถ้าเรามาช่วงฝนไม่ตกจะเดินสบายอย่างนี้
เฮามาช่วงฝนบ่ตกสิเดินดีก็นี่ สบายก็นี่
แต่ถ้าฝนตกนี่ลำบากเลย
แต่ถ้าฝนตกแฉะๆหน่อยครับ ต้องใส่รองเท้าบูท หรืออาจจะมีตัวทาก
โอ้โชคดีมากเลยเรามาแสงจ้าเลย
บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ
เนี่ยก็อยากให้โยมก็ถ่ายใกล้ๆให้ชัดๆสวยๆบานไหมนะให้ลงไปถ่ายนะ ถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะ เราอยากได้เผลอๆจะต้องไปใส่กรอบอัดไว้ ดู
เห็นไหมครับเดินย่างริมแม่น้ำเข็กน้อยมาเรื่อยๆครับ
อืม
ถามชาวบ้านแถวนี้เขาว่า ประมาณกิโลกว่าๆถึงหัวงูใหญ่ครับ
อ๋อ ทางสะดวกสบาย แต่ก็เลาะริมแม่น้ำไป
แล้วก็เดินให้ระมัดระวังกันสั่งคือตกแม่น้ำ <laughs> ลื่นตกแม่น้ำได้คือกันครับ <laughs>
เดินบอกเดินแล้วเราเดินดูทางเลย
ต้องเดิน
ระวังจะลื่นนะ
เบิ่งทางย่างเบิ่งทางให้ดีได้ครับบางทีมันลื่น
อ๋อ อ๋อ
มันมืนขลาดนะครับ
อ๋อ อืม เขาบอกเดินประมาณเท่าไหร่
โลกว่า
โลกว่าๆเลยโอ้โหโลกว่าๆนี่ไกลไหมเนี่ย
ไก่เติบอยู่นะครับ
ไกลเหรอ
พอได้หอบอยู่นะ
บนทางเดินแบบนี้ไม่น่าหอบเพราะ
<laughs>
มันไม่ได้ขึ้นเขาอะ ใช่ไหม มันก็เหมือนกับเราเดินเข้าไปในป่าเฉยๆอะ ถ้าเดินขึ้นเขาเหนื่อยแน่
ไปยังไงได้บ้างเนี่ย
อ้าว ไปไงเนี่ยเอาให้ดีนะ
เลาะตามนี้เลย
ถ้าไปพาหลงเนี่ย
เขามีสะพานให้อยู่นี่ แม่น้ำช่วงนี้ก็น้ำลดลงแล้ว
น้ำลงดีหน่อยไม่มาก
เมื่อก่อนท่วมฮอดพี่
โอ้
เห็นปะนี่
อืม
เห็นห้อยน้ำไหลปะนี่
โอ้ อืม
รอยน้ำมันไหลเสาะอยู่นะ
อืม บรรยากาศก็จะจักจั่นร้องตลอดนะ
ธรรมดา
จักจั่น
อยู่ในป่าในดง
โอ้เราโชคดีมากเลยมาช่วงที่บรรยากาศแดด จ้าเนาะ ใจคอไม่ดีเนี่ยแสดงว่าท่าน
ข้ามสะพานนี่
เป็นสะพานไม้ไผ่โหบ้องอย่างใหญ่เลยนะ ไม้ไผ่บ้องใหญ่เลย
ไม้ไผ่อย่างก็ล้ำใหญ่แท้
ไม้ไผ่บ้องอย่างใหญ่เนี่ย
ต้น
เป็นไม้ไผ่อะไรเนี่ย ลำใหญ่มากเลยไม้ไผ่อะ คล้ายๆเหมือนกับเป็นไม้ไผ่ของญี่ปุ่นก็เลยนะเอาไว้ ประดับโอ้ตรงนี้จะลื่นหน่อยนะ ที่ตรงนี้บอกให้ท่านผู้ชมระวังเลยนะลื่น
ตรงนี้ข้ามสะพานระวังกันเลยนะครับ
มันจะลื่นไง
มืนขลาดได้ หรือตกสะพานได้นะครับ
อ๋อ
<laughs> ลื่นตกสะพาน ภาษาลาวก็มืน
ชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าการที่จะเห็น หัว ของงู ใหญ่นะก็ต้องมาดูฝั่งกันนี้นะ
ฝั่งนี้จะดู
เห็นกว่า
ชัดรูปร่างเห็นชัด
เราไปดูฝั่งกันนู้นมันเห็นไม่ชัดนะ
เห็นเฉพาะด้านข้างครับ
มันเห็นแต่ด้านข้างแต่ถ้าเราไปตรงนี้จะเห็นชัดกว่า
แต่ทาง เดินฝั่งโน้นหรือ
ชัน
มันจะลำบากนะครับเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย
มันไม่มีทางเดินเลย
ครับไม่มีทางเดิน
มันชัน โอ้มีบางคนโยมกลับมาเลย นี่ถือว่าเรามาวันธรรมดาก็โชคดีไม่ค่อยมีโยมหน่อยเนาะ แต่วัน
คนน้อย
คนยังน้อยอยู่ก็วันธรรมดา
อีกไกลไหมครับนี่
ได้ครึ่งแล้วครับ
ฮะ
ครึ่งทางแล้วครับ
อีกครึ่งทาง
ครับ ขอบคุณมากนะ
น้ำขึ้นถึงหัวงูยัง
ฮะ
หัวงู
น้ำ
เหรอ
เห็นโชคดีโชคแล้วขอบคุณมากนะโยมนะ
อ๋อ
ได้ไปดูน้ำลงได้เห็นชัดเจนหมดเลย เดี๋ยวจะให้ตากล้องต้อมว่ายคอลงไปถ่าย
<laughs> เขาไม่มีเรือ
ไม่มี
แต่ว่าน้ำไหลแรง ต้องใช้เชือกโยงฝั่งนู้นฝั่งนี้
อยากดังตากล้องต้อมต้องลงไปเลย
เหรอ
ลงไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้ลึกครับเห็นเขาลงไปอยู่อะ น่าจะได้เนี่ยแค่ยอมลงทุนสักหน่อยคอนเทนต์ ไปขอน้ำมนต์ ใส่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะลืมมาขวดมาใส่น้ำมนต์ไปเลย ขอน้ำมนต์เข้าไป
ช่วงนี้น้ำลดเห็นชัดดีเนาะ
โชคดี
เห็นชัดดีครับ
ชัดอยู่
ชัดอยู่เนาะ
ขอบคุณมาก
ดำๆหัวใหญ่
อยู่
โอ้
หัวใหญ่จริง
เหมือนเลยนะ
โชคดีมากเลย เรามาท่านรับรู้เลยนะให้เรามา ได้ ตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะตรงนี้ทางลื่นขึ้นนะ ตรงนี้จะทางลื่นขึ้นนะ
ช่วงนี้ฝนตก
เนี่ยต้องล็อกขึ้นไปนี่ ลงไปนี่ก็ได้เอานู่นเราไปปีนนะขึ้นตรงนี้ใกล้ๆ
เลือกสองทาง
อันนี้จะขึ้นดีกว่านู้นไม่ต้องไปปีนขึ้นอีก อันนี้จะขึ้นตามรอยเท้าก็จะไม่ลื่น ถ้าหน้าฝนโอ้โหลำบากเลยนะมันโคลนหมดเลยนะ
คน
เป็นหล่มเป็นโคลนหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดฝนตกอ่ะ
ตรงนี้ข้างหน้าทำสะพานนะ
คงจะทำมาต่อไปก็ต้องทำ
โอ้มองนี่ก็มีไม้ล้มขวางทางนิดหน่อยนะครับ เดินข้ามระวังหน่อยนะครับเนี่ย
ถ้าข้ามไม่ไหวก็ต้องคานไปนะ
ครับ
มุดคาน
ถ้าข้ามไม่ไหวก็ต้องคานลอด
โอ้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะ ต้นอะไรนะ
โอ้
โอ้โห
อาจารย์ข้ามได้ไหมคนนึง
ทำเป็นว่าเล่นไว้ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เราไม่ต้องรีบทำคอนเทนต์แล้ว
<laughs>
ขาขัดเลยนะ ถือตาลูกนะลูกมาถ่ายมาทำเพื่อไม่ใช่คนมาเที่ยวมากราบมาไหว้นะ ขาขัดไปเลยโยม ไม่น่าไปพูดเล่นเลย
กอไผ่ป่าไผ่โอ้โห สวยงามมากเลย โอ้กอไผ่ ของป่า ก็ เคารพ FC ทุกท่าน เดินป่าก็อย่างว่านะครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ลูกมาเดิน เที่ยวดูหัวงูใหญ่ สาธรรมชาติด้วย <laughs> อีกไกลไหมครับเนี่ย นี่นะ <laughs> ขาตึงเลย
จ้าสวัสดีจ้า ไปมาถึงแล้วหรือไงอ๋อมาจากไหนเนี่ย โอ้มาจากพะเยาเลยเหรอ มาเก่งนะมาถูกเลยนะ มาจากพะเยาเลยเนี่ย ไม่ใช่ไกลเลยนะ อ๋อแล้ว
ว่าแล้ว
จ้า ลื่นเป็นดินเหนียวลื่น
ระวังครับไม้ไผ่
ตกแบบตกโอ้โหลำบากเลย
ก็ถ้าฝนตกกันลื่นนะครับ เป็นทาง ชาวบ้านแถวนี้เขา ไว้เดินหาของป่ามั่งหาหน่อไม้มั่ง หาปลามั่งครับ
ทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดจะมาถ้าเกิดฝนตกให้ถามเจ้าหน้าที่เทศบาลก่อน
ครับ ให้ถามคนพื้นที่ก่อนครับ
ว่ามันมาได้หรือไม่ได้ไม่งั้นแล้ว
ช่วงน้ำเยอะน้ำจะขึ้นสูงนะเนี่ย ขึ้นสูงเราก็จะลำบาก
เดินลำบากมันลื่นส่วนใหญ่จะลื่น
เพราะว่ามันเป็นแถวนี้เป็นชายตีนเขา ตรงนี้ลื่นนะครับระวังหน่อยนะครับ
ลื่นนะ
<laughs> ลื่น
โอ้โห
<laughs> อีกไกลไหมครับเนี่ย
ครึ่งทางครับ
โอ้โห ครึ่งทาง
เลยโค้งน้ำน่าจะใกล้ถึงแล้ว
ขอบคุณมากโยมมาจากไหนนะโยม อ๋ออยู่บ้านนี้เองนะ ใกล้แล้วโยมบอกว่าใกล้แล้วเลยคุ้งน้ำนี่ไป
โค้งเนี่ย
ระยะทางบอกประมาณกิโลนึง บางท่านก็บอกว่า2 กิโล
คนเขาก็กะไม่ถูก
บางท่านก็บอกกิโลกว่า
นี่รอยน้ำขึ้นมาสูงเนี่ย น้ำไหลเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม เนี่ยตรงนี้ก็คือมีรอยอยู่เหมือนกันนะเป็นหิน
ฮะ
มันมีคล้ายๆเหมือนกันเห็นไหมลองดูดินะมาดูตรงนี้เห็นไหมเรามีคล้ายๆเหมือนกันเห็นไหมนะแต่ว่ามันไม่โดนน้ำมาก มันก็เลยไม่เขียวไม่อะไรก็เป็น ปุ่มๆอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ชัดเจนเหมือนที่เราจะไป โอ้น้ำตรงนี้ดินจะไหลลงไปนะ
สไลด์
โอ้โห ดินจะไหลลงไปหนักเลยในตรงนี้
ธรรมชาติครับ ทางเดินป่าธรรมชาติ ใคร FC ทุกท่านถ้าจะมาดูมาชมก็ แต่งใส่รองเท้าผ้าใบให้ดีครับ เดินคล่องตัวหน่อย ใส่กางเกงขายาว เป็นผ้ายืดหรืออะไรก็ได้ครับ ขาสั้นกลัวยุงจะกัด
ยุงทาก
<laughs> ต้องใส่ขายาวมาครับ
ส่วนใหญ่รู้สึกว่าโอ้นั่นกอไผ่
เนื่องเขาต้องใส่บูทมาเลยเราไม่ได้ใส่
นิยมมาจากไหนกันเลย
ก็แค่ไหนนี่เลยค่ะ
อ๋อบ้าน
เข่งน้อยนี่โอ้คนพื้นที่
ใกล้ถึงหรือยังนะ ใกล้ถึงหรือยังเลย
<laughs> ถึงยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
ยังอีกโอ้โห
ยังค่ะไกล ไปกิโลกว่า
เอออีกไกล
ฮะ
โอ้
ไป1 กิโลกว่า
อีก1 กิโลกว่าเดินมา
เหรอโอ้
เออที่นู่นมานะ
อ๋อจากนู่นมาถึง
ถ้านี่มาไปมา
เอาแล้วน้ำขึ้นไปเหรอตรงนู้นอะ น้ำมัน
ใช่นะขึ้นไป
โอ้น้ำมันขึ้นไปเรื่อยเลยนะ
โห
เออ
โอ้จ้า
ถ้าฝนตกแรงๆมาไม่ได้เหรอ
เออพอตกลงมามันไม่ได้หรอกมันลื่น
โอ้ มา จ้าขอบคุณจ้า โยมเขาบอกไป หน่อยนึงใกล้แล้วโค้งน้ำนะเนี่ย จากต้นใต้สะพานถึงจุดก็ประมาณกิโลกว่า เป็นการ สันนิษฐานเอาเนาะเพราะยังไม่ได้วัดไม่ได้ตรวจ ดูความยาวของ สถานที่มันก็เลยยังคะเนเอาเฉยๆต่อไปก็น่าจะ จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้นะแต่ว่าต้องกะเผื่อน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะ ถ้าทำเป็นทางใช่ไหม
น้ำเยอะก็ ขึ้นนู่นเลยอะ
ท่วม ขึ้นสูงเลยเหมือนกันเลย เพราะงั้นการที่จะทำการทางเดินแบบมาตรฐานเลยเนี่ยต้องดูความ สูงของน้ำนะ ว่าปีไหน น้ำขึ้นสูงสุดมันแค่ไหน เราก็ต้องทำสะพานเดินให้มันสูงแค่นั้นเพื่อที่จะไม่โดนน้ำท่วม แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ได้ไม่อันตราย ถ้าเราไปทำต่ำกว่าน้ำท่วมเวลา อยากจะมาเที่ยวก็มาไม่ได้เพราะว่าสะพานน้ำมันท่วม นั้นเราทำให้สูงกว่าน้ำได้มันก็จะดีจะมาเที่ยวได้ตลอดเนี่ย
สูงกันน้ำ
ทำให้สูงกว่าน้ำก็จะเที่ยวได้ตลอด ไม่ว่าจะน้ำลงน้ำขึ้นน้ำอะไรเนี่ยสบาย
คนที่พบ งูใหญ่นี่ใครเนาะ ชาวบ้านแถวนี้ไหม
น้องกุดไนท์
ฮะ
น้องกุดไนท์
ชาวบ้านแถวนี้เหรอ
เป็นชาวม้ง ที่เขาลงไว้ในคลิปชื่อน้องกุดไนท์
เออ
เป็นชาวม้ง แถวนี้มาตกปลา
อ๋อ
จะมาตกปลาแล้วก็ไปเจอหันไปเจอ ก็เลยรู้ก็ถ่ายเป็นคลิปลงมากันเต็มหมดเลย
อืม นานยัง
ก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะ เกือบ2 อาทิตย์แล้วที่เขาลงมาเนี่ย ลงคลิปไว้ เกือบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะ เรามานี่ก็ถือว่าอยู่ในช่วงแบบคล้ายๆกลางๆอ่ะ ตอนต้นๆนี่คนเขาก็มากันเยอะนะ
อืม
แต่ว่ามองดูแล้ว
อีกไกลไหมครับนี่
ไม่มา
ประมาณ200 เมตรครับ
อ๋อตรงไกลแล้วมาจากไหนกัน
200 ไม่เอาแต่ไกลแล้ว
200 เมตร
นี่มาจากไหนกันเยอะ
มาจาก
ลมสักครับอ๋อบ้าน
ลมสักครับ
อ๋อ
เรานี่เองบ้านพิชบูรณ์เราเนาะ
จ้ะ
สวัสดีจ้า น้ำลดลงเยอะไหม เห็นชัดไหม อ๋อด้านนี้จะได้ เห็นชัดๆหน่อยเนาะ จะตากล้องต้อมเลยเข้าไป เดี๋ยวจะมาจะไปถ่าย ให้โยม จะ ทำไงจะถ่ายใกล้ๆเห็นชัดๆได้นะโยม ต้องถามเขาดูลึกหรือเปล่าเราลืมถามแต่อาตมาเห็นเขาลงไปเดินได้นะตอนเขาถ่ายคลิปลงกันนะ
เนี่ย
แต่นี้เราจะขึ้นอยู่ว่าน้ำมันแรงหรือเปล่าเนี่ย ไปถ่ายให้ชัดๆบานสองบาน เห็นชัดๆหน่อย เราก็จะ เอาไปอัด ถ่ายเป็นรูป แปลกรูปแปลก สิ่งแปลกมหัศจรรย์ ของ
เมื่อกี้ก็มีวางขายอยู่นะชัด
เหรอ
อืม
ว่ามันไม่ใช่ฝีมือเรา
อืม
เราไปซื้อเข้ามามันก็ไม่ภูมิใจ อันไหนที่เราจะภูมิใจเราต้องถ่ายเองฝีมือเรา เราก็ไม่ไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาไงเพราะเราต้องการจะไปทำ
แมงกวางไม่มีอย่างเงี้ย
กวาง
แมงด้วง
ยังหายากเนาะ ไม่ค่อยเห็นนะ
ใกล้ออกพรรษาแล้วไม่มี
ก็ ที่ในเมืองมีแล้วนะจะมีแต่ตัวเมีย เห็นตัวเมียตกอยู่ตามถนนก็เก็บไปเลี้ยงไว้2-3 ตัวแล้ว โอ้ตรงนี้ลื่นนะ ตรงนี้ลื่น ดินเหนียวลื่น
FC ทุกท่านถ้าจะมาก็ดู อากาศด้วยนะครับ ถ้าฝนตกไม่ต้องเข้ามาครับเข้ายากเข้าลำบาก
ใช่ ถ้าฝนตกอย่าเสี่ยงเข้ามาเลย
น้ำขึ้น
เพราะมันลื่นด้วย แล้วเสี่ยงจะออกยากเลยนะถ้าน้ำขึ้นอ่ะ
น้ำในแม่น้ำเข็กจะขึ้นสูงครับ นี่ครับดูเห็นไหมเนี่ย น้ำขึ้นมา
โอ้โหถึงยอดเลยนะ
กิ่งไผ่ลอย
ติดต้นไม้เลยนะ
ใบไม้ลอยติดต้นไม้อยู่นี่ครับเนี่ย
แสดงว่าความสูงน้ำถึงต้นไม้เลยยอดต้นไม้
น้ำมันจะขึ้นสูงมากเลยครับเนี่ยอย่างน้อยๆ 4-5 เมตร
นี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวเดินตามหลังกันมาเป็นแถวเลยนะ เสียงคุยกันมา ก็จะเริ่มมี ประชาชนเริ่มทยอยเดินทางมาดูกันเรื่อยๆนะ ก็จะมี นักท่องเที่ยวอาตมาลืมบอกให้คนที่เป็นผู้ชายที่เขาที่อาตมาบอกส่งนะให้เขามาลุยน้ำไปถ่ายใกล้ๆให้สักหน่อยนะ เพราะคนพื้นที่ก็อาจจะ ลุยได้ ถ่ายตรงเส้นทางแล้วก็ดูเลยที่เราเดินนะก็จะรู้ว่าตรงเส้นทางที่เดินมันเป็นยังไง พื้นที่เราเดินเนี่ยเป็นยังไงก็จะรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้
เป็นดินทรายดินเหนียว
ใช่ดิน
บางช่วงเป็นดินเหนียวลื่น
ลื่น
นี่ก็ดินทราย ช่วงน้ำขึ้นสูงมากเลยเนี่ยดู ป่าหญ้าราบไปเลย
เขาบอกว่าก่อนจะถึงตรงแม่น้ำวนนะ จะถึงตรงน้ำวนนะ ถ้าเกิดตรงไหนถึงน้ำวนแล้วนั่นแหละใกล้จะถึงแล้ว เราดูตรง
เนี่ยน้ำวนวนอยู่วนอยู่
เลยน้ำวนไปอีกนิดนึงก็ถึง
มีลานหินใหญ่นะ
เขาบอกเลยตรงน้ำวนไปหน่อยก็จะถึง ใกล้จะถึงแล้วโยมก็ที่เขาบอกว่าอีก200 เมตรนะ200 เมตร200 เมตร
เนี่ยวน วันนี้เราโชคดีมากครับฝนไม่ตก ถ้าฝนตกก็คงจะมาลำบาก บ่ายๆน่าจะมีฝนมันครึ้มอยู่ครับ ช่วงบ่ายนะ ดีแล้วที่มาแต่เช้า โอ้ดูผีเสื้อนะ เป็นกระจุกเลย น้ำวน แถวเนี้ยครับพ่อแถวเนี้ย
ตากล้องหลายเพจ
อ๋อนู่นนะใช่ไหมนู่นนะ
ใช่ใช่ใช่ จะอยู่ทางขวามือนะ
ซ้าย
ฮะ ซ้ายมือ
ซ้าย
ซ้ายมือ ฝั่งตะนู้น อยู่ซ้ายมือ ของการเดิน
น่ะ
แต่ ตัวเราอยู่ฝั่งนี้นะเห็นแล้วนะ เห็นแล้ว
ถึงแล้วเหรอครับ
ดู นู่นนะ
โอ้โหนี่ไงอุ้ย
โยมก็ยืนถ่าย
หัวงูเลย
ตากล้องเห็นแล้วเป็นยังไงมันมีความรู้สึกยังไงหรือว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินเหนื่อยเลย แต่มาก็ตื่นเต้น
คนตื่นเต้นคนที่เขารู้